ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชค วันที่ เก้า กันยายน สองห้าหกเจ็ด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด เก้า เจาะ เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด และ เก้าสี่ เม็ดเดียว เก้าหก ชุด สาม ตัว หนึ่ง เก้าหก ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์สมพงษ์เปิดโชค เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ